กูรูเวสป้า EP นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพามาเช็คสภาพรถเจ้าคันนี้เลย LX นะครับ 40,000 กิโลนะครับ มีอาการอะไรกันบ้างนะครับผม อันดับแรกเลยนะครับผมก็มีการตรวจเช็คตอนที่อยู่หน้าศูนย์บริการแล้วครับว่าอันดับแรกเลยคือ1ลูกปืนคอหลวมพอเวลากำเบรกปุ๊บเราไปแล้วนะครับแล้วก็กดข้างหน้าดูนะก็จะมีเสียงดังกึกกึกกึกก็แสดงว่าน็อตคลายหรือปืนคอนะครับเกิดเป็นร่องนั่นเอง อาการที่2นะครับผมก็คือเข็นมานะครับได้ยินเสียงบริเวณทางด้านแข้งฝาครอบสายพานก็สันนิษฐานได้ว่าเป็นตัวชุดลูกปืนไม่ว่าจะเป็นชุดลูกปืนฝาครอบแข้งชุดลูกปืนคลัตช์ตัวนอกตัวในก็เดี๋ยววันนี้นะครับก็จะทำการตรวจเช็คดูนะครับเช็คระยะเปลี่ยนถ่ายของเหลวไปด้วยนะครับผมก็ฝากกันไปด้วยนะครับสำหรับลูกค้าใดที่ 40,000 โลแล้วนะครับแล้วมีอาการข้างต้นแบบนี้นะครับอย่าลืมนะครับนำรถเข้ามาเปลี่ยนลูกปืนคอใหม่นะครับแล้วก็เปลี่ยนลูกปืนคลัตช์รถจะได้ขี่ดียิ่งขึ้นเลี้ยวคมยิ่งขึ้นไม่มีเสียงในการขับขี่ให้รำคาญใจโอเคนะครับฝากกันไปด้วยครับถ้าอยากรู้สาระดีที่ดีนะครับติดตามเราไว้นะครับผมกูรูเวสป้า